สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรทุกคนมื้อนี้มาพ้อกันกับน้องปอบอยู่ที่บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือ ชมภูบุตร อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมื้อนี้มาพ้อกันกับน้องป๊อบตรงกับ วันเสาร์ที่สามสิบกันยาหกหกเนาะค่ะพี่น้องสิ้นเดือนพอดีนะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่บ่สะดวกได้มาสนาม พี่น้องก็สามารถเข้ามาเบิ่งมาชม มาเลือกซื้อเลือกเบิ่งทางช่องน้องป็อป ชาแนลได้นะคะ น้องป๊อบก็สิพยายามอ่า สำรวจเบิ่งให้มันได้ชัดเจนที่สุดนะคะ ผู้ใดสนใจตัวใดมักตัวใดก็เลือกซื้อเลือกเบิ่งเอาได้นะคะ พี่น้องโทรต่อรองราคากับนายฮ้อยเพิ่นเบิ่งนะคะ หาเที่ยได้กันเนาะค่ะพี่น้อง หากผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะน้องป๊อบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อบนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะมาเปิดคลิปกับสาวน้อยงามๆค่ะ พี่น้อง สาวน้อยจักเดือนค่ะพ่อนี่
มันประมาณจักเดือนก็ หกเดือน ตัวละสองหมื่นเก้าเลยเครื่องคูนั่นตัวนี้ หกเดือนหกเดือน ราคาเดียวกัน
เฮ็ดเขาแล้วเรียบร้อย
เดือนหกเดือนแม่น
ลูกสาวไผแล้วนี่พ่อ
รู้จักเด้อพ่อกับบ่
บ่มีใบแม่นบ่
บ่
ซื้อตามเนื้อผ้าเนาะพ่อเนาะเฮ็ดเขาให้เรียบร้อย หูก็บ่ยาวเนาะ เพียงปากพอดี หนังหนาดีนะคะ พี่น้องพ่อเปิดไปร้านไปได้ก่อเศร้าเก่า บดครบเครื่องนะคะ พี่น้องคลิปหูดำเครื่องดำนะคะ โคนหางใหญ่ๆพี่น้องหางยาวลามดีนะคะ หัวหางงาม ลำโตดีนะคะ ห้อยลำปีนี่ก็น่าจะเป็นแผลเป็นตั้งแต่ สมัยพุ่นละเนาะพ่อเนาะแต่ตาหน่อยพุ่นละเนาะ
ครับผม
ห้อย รับประกันตำหนิให้ซุแนวแม่นบ่คะพ่อ
เศร้าเลยล่ะ
ประกันตำหนิสากล อันนี้แม่ท้องบ่ค่ะนี่
ตัวหนึ่งเดี๋ยวโอ้คนจิตายได้ทองตายเบิดต้นสามตัวเลย
อันนี้แม่ท้อง ท้องจักเดือนค่ะพ่อ
ต้อง ที่เขาแปดเดือนเจ็ดเดือนกว่าแล้ว
สิเข้าแปดเดือนว่าซั่นมีใบบ่หั่น
สมอเมริกาครับ
ผสมอเมริกาไว้ประกันท้องประกันตำหนิ
ครับผม
โอ้น้ำลางน้ำเลี้ยง
ล้นธรรมศาสตร์เลยล่ะ
ล้นๆเหลือๆเลยค่ะ ลุ้นธรรมชาติเนาะพ่อเนาะ
ล้นธรรมศาสตร์บ่ได้ไปกี่
บ่ได้เฮ็ดเขานะคะ
หลุนธรรมศาสตร์
เชื่องๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งท้ายเบิ่งหางค่ะ พี่น้อง ลูกตัวที่เท่าใดล่ะพ่อนี่ในท้อง
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองค่าท้อง
ครับ
สูงหลายปานใดค่ะได้วัดบ่
มันจะร้อย ห่วย
สี่สิบกว่าห้าสิบ
ที่หาสิบอยู่ดอก
แห่ห้าสิบเด้เนาะ
สี่สิบกว่าอยู่ดอก สี่สิบขึ้นเยอะ
ปาดโธ่
ที่หาที่เกียรไปอยู่ดอก
อ่างใหญ่แฮง หนาตึบ เบิ่งแผ่นหลังค่ะ เบิ่งหน้าเบิ่งตาบ่ได้อั่นสนเข้าเลยตัวนี้หูหลาย
บ่ธรรมศาสตร์เลยเด้
ใส่เมาเอา
ใส่เมาอันสองตัวนี่มึงค้นหางเพียงผม
ตัวนี้เปิดไปหลายปานใดก่อ
หกขาครับ
เปิดไว้หกสิบห้าค่ะแม่ท้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีก
ตัวนี้ เสื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบสองเมษาตัวนี้เสื่องสามสิบเอ็ดเมษา
มีใบเบิดสุโต
ครับผม ตัวนี้มาลาดอนตัวนั้นกิมมี่
ประกันท้องเบิดสุโตบ่พ่อ
ครับผม มันจะหาเดียนทั้งคู่
ตำหนิก็ประกันให้เบิดสุโตค่ะพี่น้อง
ในห้าเดือน
แม่นี่นี่ลูกพาลูกจักโตแล้วพ่อ
ตัวที่สองครับตัวนั้นกับตัวที่สอง
ตัวสองในท้องคือกัน
ตัวสองตัวสองมันสามตัว
แต่ว่าตัวนี้อยากต่ำจักหน่อยเนาะ ร้อยสามสิบกว่าเด้เนาะพ่อเนาะ
เออร้อยสามสิบขึ้นอยู่ต้องกี่สามสิบอย่าง สามหานี่บ่อยู่ดอก
ลึงก็มีอยู่นะคะ พี่น้อง
ถึงวัดแหละ
แขนขาตรงดีประกันตำหนิให้ซูแนวคือกันนะคะสากล
ได้เคียง
คนหางใหญ่ดีเด้อ
คนหางแง่หมดแล้ว
โบดครบเครื่อง
เออท้ายหางมันมึงในหางลามดีเล็บงาม
อืม หางยาวลามดี
ต้นโตดี
สวยบทจด
วันนี้เขาหางแง่ด้วยกันเนี่ย
โอ้แต่ว่าเป็นสีขาวเปลือกเนาะพ่อเนาะ
แม่นต้นที่เขาเปียก
สี ออกนวลนวลบ่เขาเอิ้นแม่นบ่
ที่ว่าจำปากับว่า
<laughs> สิว่าจำปาก็บ่แม่น มันสีจืดๆจางๆจั่งใดบุ นี่นะคะหน้าตา ตัวนี้เปิดไว้เท่าใดคะพ่อ
ตัวนี้เปิดไว้สี่เก้าละ
นี่แหม
โอ้ตัวนั้นนั่นสี่ห้า
เปิดไว้สี่สิบห้าต่อรองได้อีกแม่นบ่พ่อ
ครับผมต่อรองหน่อยครับ
โอ้หนังแหม หนาๆเลย หนาตึบ
ซึ่งมาลาดอนตัวนั้น
ผสมมาลาดอนไว้
ครับผม
ใบหลอดครบ
ไปหลอดครบครับ วันที่ยี่สิบสองเมษา
ผสมไว้วันที่ยี่สิบสองเมษ
ตัวนี้วันที่สามสิบเอ็ดเมษาตัวนี้เซิงกิมี
แม่นี่
ใบหลอดเพียบ
เซิ่งวันที่สามสิบ
สามสิบเอ็ดสิ้นเดือนพอดี
เม สามสิบเอ็ดเมษา
เมษาตัวนั้น
มันมีอยู่ติวันที่สามสิบเอ็ดเมษาเดี๋ยวนี้พ่อ
ยี่ วันเป็นสามสิบเมษาบอก
<laughs> สามสิบตัวเนาะ
เขาก็โมโหได้ล่ะ
เมษายนเนาะก็สิสามสิบแล้ววะ
เขาว่าจากเขาว่าจากสามสิบกับสามสิบก็เขาจำไม่ได้แต่ว่าสิ้นเดือน
สีแดงส่ำเลยค่ะพี่น้อง
มันเสื่องสิ้นเดือนพอดี
นี่ค่ะอย่างที่เห็นเลยนะคะ
แดงแดงตัวนี้แดงได้เคียงมัดเลย
ลูกตัวสองคือกันติค่าทอง
ครบตัวที่สองครับ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
ลูกตัวสองแม่นตัวที่สองครับ
เขาก็สะยาวแท้
ตัวแรกพอซื้อไปขายแล้วนี่ตัวสอง
แต่ว่าหูบ่ยาวยาวแต่เขาซื่อๆดอกพี่น้อง
มันเป็นมันครับ
หนังหนาตึบ
ได้เคียงครับ พอดีลูกสอง แดดออกมาจนแสบตา
ตัวนี้ก็สิสูงราวตัวนั้นล่ะเนาะพ่อเนาะ
เออซ้ำกันล่ะนะ
ร้อยสามสิบบวกนะคะพี่น้อง
ต้องเป็นสูสีกัน
การท้องประกันตำหนิเบิ่งท้ายเบิ่งเครื่องค่ะพี่น้องโคนหางใหญ่ทุกโตนะคะงัวอยู่นี่
เป็นว่ามันแท้มันเลยบ่ได้หนัง เล็บก็งาม
ผัวหางงาม
ผลก็ดีมันไม่โรคไม่ไข้
เล็บก็งามเพิ่นว่า นมนี่มีติ่งจักโตบ่พ่อ
ฮะ
นม
บ่
งามหมดซุโต
งามหมดบ่มีตำหนินมประกัน
ประกันเชื่องพร้อม
ครับผม
หูหมดซุโตหน้าก็งามนะคะ
ตาดี
ส่งฟรีได้ไกลปานใดก็พอ
ส่งฟรีกับที
แล้วแต่เว้ากันได้เนาะพ่อเนาะ
แต่ถ้าจะคุยกันได้ล่ะ
เหมาเบิดนี่แฮ่งลดให้ได้หลาย
แล้วแต่คุยราคาแมนแมนมีรถพิเศษแหละนะ
ราคาพิเศษพิเศษ
มีรถพิเศษต่อรองได้
คนผู้งามมาซื้อแฮ่งพิเศษ
สุดยอดเลยพอให้ขายถือตัวถือใจ
เอาพ่อใส่เบอร์ติดต่อให้หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสี่ เก้าหกหนึ่ง แปดสี่หนึ่งเก้า
พ่อ
จันพันล้านเบอร์กองปราบ
นี่
ส่งทั่วไทยต่อรองได้ครับผม
เอามันหมานเด้อค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครับโซมันสวัสดีครับ
อ้ายสวัสดีค่ะ ได้มาจากโตค่ะมื้อนี้ได้มาตัวเดียวสาวน้อยจักเดือนค่ะนี่
เดียวครับ สิบเจ็ดเหรียญครับ
สาวน้อย เอฟ หนึ่ง สิบเจ็ดเดือน ใบเตียบ
มีครับ
ได้มาแล้วแม่นบ่
ได้มาแล้วครับ
หู กายปากจักน้อยแล้วเนาะกระทบ หนางามนะคะ เขานี่ได้เฮ็ดบ่คะให้หลุดธรรมชาติได้เฮ็ดอยู่
ได้เฮ็ดอยู่ครับ เอาครับ
ประกันตำหนิให้ซุแนวเนาะอ้าย
แม่นครับ
เชื่องเชื่องยาวอาดลาดพี่น้องโอ้กะสะงามคักแท้ นี่นะคะ สาวน้อย เอฟ หนึ่ง เบิ่งถ่ายเบิ่งเครื่องค่ะ พี่น้องโค่นหางใหญ่ๆเครื่องดำนะคะ หางยาวลามดีพัวหางงามแข้งขาตรงดีค่ะ พี่น้อง มันมีตำหนิหยัง สวยครบเครื่อง สีแดงดีค่ะ ยาวดีเล็บ งามค่ะ ส่งฟรีได้ไกลปานใดอ้าย
ผมภาคอีสานครับ
ทั่วภาคอีสานราคาใดบาทนี่
สี่หมื่นสองครับ
เปิดไว้สี่สิบสองต่อรองได้
แม่ครับตัวน้องไหนครับ
เบิดมือ
ต้นมือครับ
เอาส่งฟรีได้ทั่วภาคอีสานพี่น้องเพิ่นว่าประกันตามนี้ให้คุณแนวบ่มีนมติงดอกเนาะอ้าย
บัวครับ
น้ำล่างน้ำเลี้ยง หนาๆแน่นๆลูกสาวไผอ้าย
ห้องกัวครับ
ข้องโก
แม่ครับ
ลูกสาวข้องโกอายุสิบเจ็ดเดือนนะคะ สวยครบเครื่อง อ้ายใส่เบอร์ติดต่อให้หน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสามครับสองศูนย์หนึ่งแปดสองสองห้าครับ
งัวมาแต่ไสอ้าย
เชียงขวัญครับ
เชียงขวัญร้อยเอ็ดนี่เด้เนาะ
แม่นครับ
เอามันหมานเด้ออ้ายเด้อขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่น้องบรรยากาศจืนแฉะ งัวมื้อนี้นับโตได้เลยนะคะ บางแห้งค่ะพี่น้อง ฝนตกมื้อเช้านี่ก็ตก แต่ว่านายฮ้อยผู้ใจรักเพิ่นก็เอามาคือเก่าค่ะ งัวบางบางมื้อนี้ อ้ายหวัดดีค่ะ สาวน้อยจักเดือนค่ะนี่
ประมาณปีหน่อยๆนะครับ
ประมาณปีหน่อยๆลูกสาวไผค่ะ
มันมีใบด้วยครับว่าลูกสามหนึ่ง
บ่มีใบซื้อตามเนื้อผ้า
ลูกสามหนึ่ง
เปิดไว้หลายปานใดหั่นอ้าย
สี่หมื่นสามครับ
เปิดไว้สี่สิบสามสูงปานสูงหลายปานใดคะนี่
ร้อยสามแปดบวกลบ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบ ประกันตำหนิซุแนว โอ้หนังแหมอ่อนซ้อน หน้าตางามเนาะ
ครับ
สีนี่มีแป้วมีปานบ่ล่ะอ้าย บ่มีสีแดง ทั้งโตเลยพี่น้อง สีงาม โอ้ยกะสะยางดีแถมมันแฮงจืน บดครบเครื่องเนาะอ้าย หางดี ยาวลามดีอยู่ผัวหางงามอยู่นะคะ พี่น้อง นี่เบิ่งท้ายเบิ่งหาง เบิ่งเครื่องโค่นหางใหญ่ๆเลยแข้งขาตรงดีนะคะ ส่งฟรีได้ไกลปานใดอ้าย
คันได้คัน
คันได้ราคาก็ส่งได้คือเก่าเนาะ
ได้ราคาส่งได้อยู่
เอาใส่เบอร์ติดต่อให้แหน่ค่ะอ้าย
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์หกสามสองศูนย์ศูนย์ครับ
ในห้อยหยังค่ะ
ให้ออฟที่อาจสามารถครับ
มาแต่อาจสามารถ เอามันหมานได้เด้อขอบคุณค่ะมันแหงจืดแหงแฉะ ตัวนี้สี่ล้านไปได้นี่พ่อ นี่ไหม สามสิบเอ็ด พอกันติสองตัวนี่
ป๊แป๊บ
โอ้
ว่าว่าเตียนหนาวะ
ตัวนี้จักเดือนพ่อ ตัวนี้ ปีแน่ๆ คือกัน เบิ่งโคนหางใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง เครื่องดำ หางยาวล่ามดีอยู่นะคะ แข้งขาตรงดีเด้อ หางก็บ่มี งอมีบิดดอกค่ะพี่น้อง โอ้ จื่นแฉอุบาท ขออภัย ติดๆขัดๆแหน่เด้อพี่น้อง มันมึน เบิ่งหน้าเบิ่งตานะคะ หูบ่ยาวเด้อบามัน
ธรรมดาปั๊บเออประกันจำนี้
หูหูเลย
ป๊แป๊บ
ประกันเชื่องพร้อม
ที่เอาผักไปเพราะนี่นั่นเนี่ย
โอ้ย หนังหนาๆพี่น้องหน้าตางาม สีแดงดี ตำนี้ประกันให้เบิดแล้วบ่มีหยังดอกเนาะพ่อบ่ประกันแต่ราคา ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันนะคะ ปีแน่ๆคือกันแม่นบ่พ่อ เขาบ่ได้เฮ็ด เขาธรรมชาติค่ะพี่น้อง แต่ว่าตัวว่างหันป้ายยาเอาพะนะ มันคือสิบ่ออก หรือจั่งใดก็บ่รู้ ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดนะคะ ปีน้อยๆคือกัน แต่ว่า ห่างตัวนี้สิน้อยกว่าตัวนั้นจักหน่อยนะคะ ลึงก็มีอยู่นะคะพี่น้อง แข้งขาใหญ่ดีนะคะ เบิ่งท้ายเบิ่งเครื่อง โคนหางใหญ่อยู่นะคะ หางยาวลามดี ผู้หางงามคือกันนะคะ แข้งขาตรงดี บ่มีตำหนิหยังนะคะพี่น้อง หน้าตาพี่น้อง คมดี แต่ว่าบ่มีใบจักโตแม่นบ่พ่อ คู่นี้ก็บ่มีใบ บ่มีใบจักโตซื้อเอานำโตนำต้นมันโตดีนะคะ พ่อใส่เบอร์ติดต่อให้แหน่อย่าคาแต่นำขวดเลย
ศูนย์แปดสาม สามหกเก้า สี่เจ็ดหนึ่งสาม
เอาพ่อ
ไว้บุญอาสมาศ
เอาโทรมาต่อรองราคาเด้อ
หนองขาม จ้า
พี่น้อง ขายดีกว่าหมู่ก็แม่นพ่อใหญ่บุญนี่ล่ะแม่นบ่
โอ้ยเกียกตมเกียกผลดีก็มู
หมานแต่เช้าตัวพู้นเพิ่นได้เป๊กแล้วพู้นน่ะ
เขาซื้อให้เขาซื้อให้ละ
เอามันหมานเด้อพ่อเด้อ
จ้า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 
ขอบคุณค่ะ โอ้ย จื่นคักจื่นแน่ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องป๊อปกะฝากเอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อปแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ